สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 999 สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นเด่นล่าง 3 ตัวนะคะ เป็นสูตรใหม่เดินหลัก 10 นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่ 1 ใช้หลักหมื่นนะคะ คูณ 4 ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่ 2 นะคะ ใช้หลัก 10 คูณ 4 นะคะ 3 คูณ 4 นะคะ ได้ 12 บวก 4 คูณ 4 นะคะ เป็น 16 ใช้ 6 บวกตามด้วย 4 นะคะ คงที่ 2 บวก 6 นะคะ เป็น 8 บวก 4 นะคะ เป็น 12 เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือ 2 2 บวก 1 ได้ 3 นะคะ 3 บวก 1 ได้ 4 นะคะ เลขที่ออกนะคะ 2 1 เข้าที่ 2 หลัก 10 นะคะ ต่อมานะคะ 6 คูณ 4 นะคะ ได้ 24 ใช้ 4 บวก 1 คูณ 4 นะคะ ได้ 4 บวกตามด้วย 4 คงที่นะคะ 4 บวก 4 บวก 4 นะคะ เป็น 12 เลขเด่นตัวแรกคือ 2 นะคะ 2 บวก 1 ได้ 3 3 บวก 1 นะคะ ได้ 4 เลขที่ออกนะคะ 4 6 เข้าที่ 4 นะคะ หลัก 10 ต่อมานะคะ 0 คูณ 4 นะคะ ได้ 0 บวก 7 คูณ 4 นะคะ ได้ 28 นะคะ บวกตามด้วย 4 คงที่นะคะ 0 บวก 8 นะคะ แล้วก็บวก 4 เป็น 12 2 บวก 1 นะคะ ได้ 3 3 บวก 1 นะคะ ได้ 4 เลขที่ออกนะคะ 2 8 นะคะ เข้าที่ 2 หลัก 10 นะคะ ต่อมานะคะ9คูณ4นะคะได้36บวก2คูณ4นะคะ ได้8บวกตามด้วย4นะคะคงที่6บวก8นะคะเป็น14 14บวก4นะคะเป็น18 8บวก1นะคะได้9นะคะ9บวก1ได้0นะคะเลขที่ออก9 4นะคะ เข้าที่9นะคะหลัก10งวดถัดมานะคะ9คูณ4นะคะได้36ใช้6 8คูณ4นะคะได้32ใช้2บวกตามด้วย4นะคะ คงที่6บวก2เป็น8นะคะบวก4เป็น12เลขเด่นตัวแรกคือ2นะคะ2บวก1ได้3นะคะ3บวก1ได้4นะคะ เลขที่ออก3 7นะคะ เข้าที่3หลัก10นะคะ ต่อมานะคะ0คูณ4นะคะได้0บวก0คูณ4นะคะได้0บวก ตามด้วย4นะคะคงที่0บวก0บวก4นะคะเป็น4 4บวก1นะคะได้5 5บวก1นะคะได้6เลขที่ออกนะคะ59เข้าที่5นะคะ หลัก10งวดถัดมานะคะ1คูณ4นะคะได้4นะคะบวก6คูณ4นะคะได้24บวกตามด้วย4นะคะคงที่4บวก4บวก4นะคะเป็น12 2บวก1นะคะได้3 3บวก1นะคะได้4นะคะสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ เดินหลัก10นะคะได้2 3 4สูตรนี้นะคะระยะการเดินเพิ่งเดินเพียงแค่6งวดนะคะงวดต่อไปถ้า เดินต่อนะคะถ้าไม่หลุดก็เป็นงวดที่7แต่ว่าก็มีหลัก10นะคะสูตรเก่าเนาะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรเก่านะคะ แอดให้ดูตัวเลขนะคะ คลิปนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายเนาะ สูตรเก่านะคะได้7 8 9นะคะ สูตรเก่านะคะ ระยะการเดินทั้งหมด สูตรเก่านะคะ เดินทั้งหมด9งวดนะคะ งวดนี้ก็ถ้าไม่หลุดนะคะ ก็เป็นงวดที่10แต่ว่าตัวเลขไม่ตรงกันเนาะ สูตรใหม่นะคะได้2 3 4 สูตรใหม่เนาะแอดชอบตัวเดียวนะคะคือ3ส่วนสูตรเก่าเนาะหลัก10แอดก็ชอบที่9แล้วก็7นะคะ คิดว่า3 7 9น่าจะมาตัวใดตัวหนึ่งคลิปนี้นะคะ สูตรใหม่นะคะได้2 3 4นะคะ ส่วนสูตรเก่านะคะได้7 8 9นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ